ชาวราศีธนูดวงการงานในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับภายในคลิปนะครับเราก็จะมาดูทั้งในเรื่องของคนที่กำลังหางานคนที่มีงานทำนะไม่ว่าพนักงานหรือเป็นข้าราชการนะครับก็สามารถดูจุดนี้ได้นะแล้วก็จะมีในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวว่าในช่วงนี้เป็นอะไรแบบไหนอย่างไรบ้างการงานของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องของคนที่กำลังหางานดูซิว่าอดีตเป็นยังไงบ้างนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการนะกับเรื่องของเป้าหมายตัวเองเหมือนกันเพราะไพ่บอกว่าในเรื่องของการที่เราไปเจอในเรื่องของสิ่งที่มันอาจจะผิดพลาดมาบ้างในเรื่องของปัญหาจิตใจบ้างมันเลยทำให้เราต้องตกผลึกตัวเอง ในสิ่งที่มันเจอหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ต้องค่อยๆปรับค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นมากขึ้นสิ่งที่เราชอบมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใช่กับตัวเราเสมอไปนะครับ ปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการแล้วก็ตกผลึกตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของงานต่างๆมันก็เริ่มที่จะชัดเจนมากขึ้นในสิ่งที่ตัวเองมีความรู้มีความสามารถและไปต่อในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้มากยิ่งขึ้นนะครับอนาคตไพ่ขึ้นในเรื่องของการใช้ในเรื่องของสติปัญญานะใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถทักษะต่างๆให้เกิดผลในทิศทางที่ดีด้วยตัวของเราเองนะแล้วเนี่ยในเรื่องของสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราจะบังเกิดขึ้นนะเราก็ต้องเกิดจากความพยายามเกิดจากการรู้ตัวตนของตัวเรามากขึ้นและจะมีความสุขในสิ่งที่ทำมากกว่าเดิมนะครับในปัจจุบันมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างนะในเรื่องของสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่เราต้องกังวลนะต้องกังวลต้องมีการจัดการให้เรียบร้อยในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นในเรื่องปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นและรอโอกาสและโอกาสมาแล้วก็ทำให้เต็มที่พูดถึงโอกาสแล้วนะเราดูซิว่าในเรื่องของการงานที่เราคาดหวังมันจะมีโอกาสได้ไหมดูซิ มีโอกาสที่จะได้นะมีโอกาสที่มันเข้ามาในปัจจุบันที่เราจะได้รับงานในปัจจุบันเลยแหละนะอยู่ที่ว่าเราจะมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมได้มากน้อยแค่ไหนและมันทำให้เกิดผลสำเร็จด้วยความรู้ด้วยความสามารถของตัวเราด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องมาคิดเยอะคิดมากเพียงแค่ว่าเราต้องรู้ตัวเราก่อนแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการงานให้มันดีๆเข้าไว้ก็แล้วกันนะครับเรามาดูซิว่าเราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไรนะในเรื่องของการงานให้มีความ สำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการสร้างทักษะเสริมทักษะตัวเองนะในด้านต่างๆเพื่อจะให้เกิดความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้นยิ่งมันทำให้ตัวเราเนี่ยมีความมั่นใจในสิ่งที่ทำมากกว่าเดิมแล้วก็ในสิ่งที่เราอยากทำมันก็จะไม่ต้องไปนั่งกังวลกลัวในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้นะครับดังนั้นการเตรียมความพร้อมก็มีชัยไปกว่าครึ่งการจัดการไพ่ก็เป็นการจัดการในเรื่องของความเป็นตัวเองการเตรียมความพร้อม ดูในเรื่องของความชอบดูในเรื่องของความสำเร็จของเราเราต้องการแบบไหนเราอยากทำอะไรและทำในสิ่งที่เราอยากทำมากยิ่งขึ้นมันทำให้เราเกิดความสนุกในสิ่งที่ทำมากกว่าเดิมแล้วก็ไม่มานั่งเสียจิตเสียใจว่าเอ้ยรู้อย่างนี้เราทำอย่างนั้นรู้อย่างนี้ทำอย่างนี้ดีกว่ามันเลยทำให้เราตกผลึกและหาความสุขในเรื่องของสิ่งที่เราทำในปัจจุบันได้มากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการกระทำต่างๆนะมันบังเกิดจากใจของตัวเราให้เกิดความสำเร็จแต่เรามาดูซิว่า เราจะมูอย่างไรนะครับให้มีความปังมากยิ่งขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเราไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะในช่วงนี้อาจจะต้องไปเสริมดวงกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อเปิดโอกาสเพื่อเปิดช่องทางนะและทำให้ขจัดปัญหาต่างๆไปได้ท่านจะช่วยเหลือให้เราเกิดความสำเร็จที่ดีนะก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราด้วยเพราะว่าท่านก็คอยปกปักรักษาแล้วคอยดูคุมชะตาของตัวเราแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราปฏิบัติตนพยายามแล้วเต็มที่แล้วหรือยังนะไม่ใช่ว่านอนเฉยๆแล้วจะได้ในสิ่งที่เราต้องการดังนั้นเราต้องปฏิบัติตนในปัจจุบันให้ดี มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันและควบคู่กันไปนะครับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านคอยช่วยเหลือปกปักรักษาอยู่แล้วเพียงแค่เราปฏิบัติตนทำตัวเองให้ดีที่สุดก็เพียงพอดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนนะในเรื่องของการจัดการความเป็นตัวเราให้เยอะๆในเรื่องของการรู้จักตัวเองอย่างไรถึงมีความสุขในเรื่องของการงานอย่างไรจึงทำให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะในเรื่องต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีการเตรียมความพร้อมการเตรียมตัวอย่างไรและไปถึงเป้าหมายตามที่เราต้องการดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่กำลังหางานในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะโอกาสเรื่องงานเนี่ยมันมีเข้ามาแต่อยู่ที่ว่าเราจะ คว้าโอกาสเหล่านั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะ เรามาดูในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการของชาวราศีธนูนะเป็นอย่างไรกันบ้างอดีตเกิดอะไรขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของอดีตไพ่ขึ้นว่ามันเริ่มตั้งเป้าหมายแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นใช้ทั้งสติใช้ทั้งปัญญาใช้ทั้งจิตใจแต่ก็ระวังเรื่องของความใจร้อนที่มันผ่านมาทำให้มันเกิดปัญหาได้ด้วยนะครับ แต่ก็ยังดีนะในปัจจุบันเนี่ยความใจร้อนมันมีไหมมันมีแต่ยังพอที่จะมีสติปัญญาคอยจะระงับนะโทสะของเราความร้อนของเราได้แต่ว่ามันก็ยังมีความใจร้อนอยู่นะเพราะไพ่ขึ้นเป็นพระแม่กาลีเนี่ยก็ยังมีพลังงานที่มันค่อนข้างเยอะนะมันมีทั้งข้อดีข้อเสียคนที่มีพลังงาน energy เยอะมันจะทำให้เวลาทำอะไรเราทำสุดนะเวลาทำอะไรทำแล้วทำให้มันสุดความสามารถทำแล้วทำให้มันเต็มที่แต่บางครั้งเต็มที่เกินไปมันใจร้อนเกินไปเนี่ยมันก็เกิดผลกระทบกับตัวเราในการทำงานได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะเกิดผลกระทบที่มันอาจจะแก้ไม่ได้ในบางเรื่องที่มันสูญเสียหรือพังทลายไปแล้วนะครับดังนั้นหากเราควบคุมนะอารมณ์แล้วก็สติให้มันอยู่กึ่งกลางกันนะเอา energy พลังงานที่มีไฟในการทำงานเอาไว้ใช้นะจะไม่ใช่เอาไว้ทำลายนะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องใช้สติในการระงับบางอารมณ์ที่มันมากเกินควรมากเกินไปนั่นเองในปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างนะในเรื่องของงานของตัวเราไพ่ก็ว่าสิ่งที่เรารับผิดชอบมันก็เป็นเหมือนต้องไปเจอผู้คนนั่นแหละมันก็ต้องไฟมันเลยต้องพูดต้องคุยต้องใช้สติปัญญาต่างๆในการแก้ไขปัญหาหลายๆมุมหลายๆด้านมันเลยต้องใช้อารมณ์ค่อนข้างมากดังนั้นแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ หาสิ่งที่มันควบคุมที่มันแบบรู้ตัวตนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีคนมาคอยที่จะมาตักมาเตือนตัวเราไว้บ้างนะคอยที่จะมาสะท้อนให้เราเห็นว่าเอ้ยจริงๆเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็ต้องยอมรับถึงความเป็นตัวเราด้วยเพื่อที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้และแก้ไขให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของงานของตัวเราความก้าวหน้ามันมีนะเพียงแค่ต้องจัดการเรื่องของอารมณ์อย่างเดียวเลยนะครับเราจะทำยังไงในเรื่องของการดับอารมณ์ให้ดีขึ้นนะรวมไปถึงเรื่องของการใช้สติปัญญา และรวมไปถึงเรื่องของการที่เราจะเสริมพลังแรงดึงดูดอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการความเป็นตัวเราให้ดีในเรื่องของการใช้ทั้งความคิดใช้ทั้งสติปัญญา บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนมุมมองบางอย่างนะที่เราจะสร้างแรงบันดาลใจบางครั้งอารมณ์มันเกิดจากความต้องการนะมันเกิดจากความคาดหวังของเราลึกๆแล้วมันก็มีความทุกข์บางอย่างที่มันเป็นเหมือนปมในใจของตัวเราอยู่นะจากปัญหาที่เกิดจากสิ่งที่เป็นมันทำให้เรารู้สึกอารมณ์มันพุ่งพล่านได้ง่ายมาจากความคาดหวังมาจากความทุกข์ภายในหากเรารู้จักตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยนะเราจะไม่หลงไปกับอารมณ์เหล่านั้นเลยเราจะเข้าใจในสิ่งที่เป็นดังนั้นเราต้องเตือนสติแล้วก็ไขปมในจิตใจของตัวเราเนี่ยให้ได้มันทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นแล้วก็เรื่องความผิดพลาดเรื่องอารมณ์มันก็จะเกิดได้น้อยลงมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราเข้าจิตเข้าใจตัวเรามากขึ้นกว่าเดิมนะรวมไปถึงการทำสมาธิหมายถึงการปฏิบัติสมาธิของตัวเราให้มันมีสติมากขึ้นนะมันจะช่วยได้มากๆในช่วงนี้อาจจะต้องเสริมเรื่องนี้จริงๆเพื่อจะเสริมพลังใจในตัวเราและงานของตัวเราก็จะไม่เกิดความผิดพลาดด้วยเช่นกันนะครับดูซิว่าสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะเป็นโอกาสหรือเป็นช่องทาง ตัดสินใจให้ดีไหม ไพ่ขึ้นว่าถ้าเป็นการตัดสินใจด้วยที่ไม่เกิดจากอารมณ์นี่ไพ่ขึ้นชัดเจนมากจากการที่เรามีสมาธิมีสติสัมปชัญญะมากพอหากเป็นการตัดสินใจด้วยอารมณ์ด้วยความใจร้อนด้วยความหงุดหงิดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจที่ผิดได้หรือไปทิศทางที่ไม่ดีได้ดังนั้นแล้วเนี่ยหากมันเป็นด้วยสติด้วยปัญญาของตัวเราและมีช่องทางที่มันชัดเจนการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็ไปที่ทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะแต่ต้องใช้ปัญญาเยอะๆไม่งั้นเนี่ยปัญหาก็จะตามมาได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูซิว่าแล้วเราจะมูอย่างไรให้งานของเราเนี่ยมีความปังมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระราหูนะในช่วงนี้ปัญหาต่างๆมันบดบังหรืออารมณ์มันแปรปรวนเนี่ยลองไปไหว้พระราหูเพื่อจะขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆรวมไปถึงเรื่องจิตใจที่มันมีความเอาแน่เอานอนไม่ได้นะมันมีอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงแบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะให้พระราหูท่านปัดเป่าในเรื่องของสิ่งที่มันขมุกขมัวในจิตใจของตัวเราให้มันหายไปรวมไปถึงมีสติมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันเป็นอัปมงคลในจิตใจของตัวเราให้มันออกไปไหลไปนะครับรวมไปถึงเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลและอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของตัวเราด้วยเพื่อจะส่งเสริมให้ชีวิตของตัวเรางานของเราเนี่ยมีความปังมีความดีมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการกระทำของเราในช่วงนี้บางอย่างมันก็เราต้องดูนะตามหลักตามความเป็นจริงสัจธรรมเลยทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทุกอย่างเราทำเราแก้ไขเราทำให้มันดีขึ้นไม่มีอะไรที่มันผิดพลาดจนเกินไปมันเพียงแค่สิ่งที่มันผ่านมาแล้วและเราปรับปรุงแก้ไขทำให้ดีขึ้นในปัจจุบันก็เพียงพอและสิ่งดีๆเนี่ยมันก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวเราดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะต้องคอย ขจัดปัญหาต่างๆและก็ไปในทิศทางที่ดีด้วยตัวของเรานะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับธุรกิจส่วนตัวเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนอย่างแรกเลยนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเก็บเกี่ยวโอกาสต่างๆที่มันเริ่มมีเข้ามาตั้งแต่อดีตแล้วแต่มันก็ยังเอาแน่เอานอนบางอย่างไม่ค่อยได้ก็ต้องค่อยๆจัดการค่อยๆลำดับความสำคัญในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆให้มันเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดในสิ่งที่ผ่านมานะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นว่าในสิ่งที่มันผ่านมาสิ่งที่เก็บเกี่ยวมามันได้ประโยชน์ในปัจจุบันมากๆแต่เราต้องบริหารต่อทำต่อให้มันเกิดผลกำไรให้มันเกิดในเรื่องของช่องทางต่างๆที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะอยู่ที่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนเราจะทำอย่างไรให้มันดีมากขึ้นมากกว่า อยู่ที่การสะท้อนของเราในปัจจุบันด้วยไพ่ขึ้นว่ายิ่งเราสะท้อนมากมันทำให้มันได้ประสบความสำเร็จในอนาคตสิ่งที่วางแผนไว้อนาคตมันเกิดได้นะแต่ว่าต้องมีความรอบคอบอย่าใช้อารมณ์ร้อนจนเกินไปก็แล้วกันนะครับดูซิว่าในเรื่องของธุรกิจนะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างไพ่ขึ้นว่าการมองเห็นถึงอนาคตการมองเห็นถึงช่องทางต่างๆโดยการพัฒนาต่อให้มันออกดอกออกผลเหมือนการปลูกต้นไม้นะวันนี้เราปลูกต้นกล้าเอาไว้นะหรืออดีตเราปลูกต้นกล้าไว้ตอนนี้มันเริ่มโตแล้วอนาคตเราก็ต้องค่อยๆรดน้ำพรวนดินไปนะทำให้มันเติบโตงอกงามให้ดีให้มากยิ่งขึ้นอนาคตมันก็จะได้กินผลไม้ได้กินสิ่งที่เราปลูกเอาไว้นะมันคือเรื่องของธุรกิจที่เราต้องทำให้มันเจริญเติบโตไปเรื่อยถึงฤดูเก็บเกี่ยวเราค่อยเก็บเกี่ยวในอนาคตนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้และค่อยๆทำในสิ่งที่เราเริ่มต้นไว้เนี่ยมันก็ถือว่ามันก็มาถูกทางนะไม่ได้มาผิดทางอะไรขนาดนั้นแต่อยู่ที่ว่าเราจะพัฒนาต่อทำอย่างไรให้มันเจริญได้มากยิ่งขึ้นมากกว่านะครับในเรื่องของสิ่งที่เราทำก็อย่าไปตอกย้ำความทุกข์หรือความที่มันเคยเกิดปัญหาอะไรหลายอย่างหรือผิดพลาดหลายอย่างอย่าไปจมกับสิ่งนั้นก็เพียงพอทำให้เราเนี่ยเกิดการพัฒนาต่อในสิ่งที่ทำได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าเราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไรนะในเรื่องของสิ่งที่ทำสิ่งที่เป็นเนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะในเรื่องของใจไพ่ขึ้นว่าการคบคนเป็นสิ่งสำคัญนะเรื่องของธุรกิจการคบหาสมาคมการร่วมธุรกิจการหาหุ้นส่วนลูกน้องของเรานะครับในช่วงนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มันจะออกมาดีก็ได้ออกมาไม่ดีก็ได้แล้วเนี่ยการเลือกคนที่ดีที่อยู่รอบกายของเราเนี่ยนำพาในเรื่องของธุรกิจที่ดีนำพาในเรื่องของสิ่งที่ทำให้เราเกิดเงินเกิดทองเกิดทรัพย์ได้หรือเกิดทำให้สูญเสียทรัพย์ได้ด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะว่าเราจะปรึกษาใครเรื่องธุรกิจถ้าเขามีความคิดที่บวกๆมีความคิดที่ดีตักเตือนเราได้มันก็ทำให้เราพัฒนาต่อสร้างต่อในเรื่องของธุรกิจที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมและหมายถึงว่าช่วยกันส่งเสริมในเรื่องธุรกิจของกันและกันได้มากขึ้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นการที่เรามองในเรื่องของโอกาสมองในสิ่งที่เป็นและเราควรจะทำอะไรอย่างไรให้มันดีมากยิ่งขึ้นเราจะได้มีพลังใจแล้วก็ มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในเรื่องของธุรกิจที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง เรามาดูซิว่าสำหรับคนที่จะเสริมธุรกิจนะหรือทำธุรกิจใหม่ๆในห้วงช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีหรือเปล่านะครับ ไพ่ขึ้นว่าทำได้นะแล้วก็คนรอบข้างช่วยเหลือด้วยนะครับดังแล้วเนี่ยเราก็ต้องฟอร์มทีมดีๆก็แล้วกันในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆมีหุ้นส่วนในการจัดการธุรกิจเดิมๆให้มันต่อเติมไปมากขึ้นมันก็ยังสามารถที่จะจัดการบริหารไปได้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เราสามารถทำได้เลยนะถ้าเรามีวางแผนเรามีการจัดการในปัจจุบันตอนนี้ในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาเสริมกันที่ในเรื่องของการมูดีกว่าเราจะมูอย่างไรให้ธุรกิจของตัวเราเนี่ยมีความปังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการสร้างในเรื่องของพลังงานในจิตใจเรื่องของพลังงานในเรื่องของการทำบุญสร้างกุศลนะและอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะรวมไปถึงห้างร้านของเราหรือว่าธุรกิจของตัวเราที่ทำอยู่ไม่ว่าจะตำแหน่งที่ไหนก็ตามอุทิศบุญให้ด้วยนะเพื่อจะให้มีพลังงานที่ดีและส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจของตัวเราให้มีความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการบูชานะในเรื่องของพระพรหมนะพระพรหมที่จะคอยช่วยเหลือปกปักรักษาและให้ความสำเร็จกับตัวเรารวมไปถึงธุรกิจของตัวเราได้ด้วยนะครับเป็นการเสริมเป็นการอธิษฐานจิตกับองค์พระพรหมก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลให้เราเนี่ยคิดอะไรก็สมความปรารถนาได้ด้วยนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนว่าระวังเรื่องของใจที่บางทีเราอาจจะคิดไม่ทันคิดนะไม่ทันคิดในเรื่องของการกระทำไม่ทันคิดในเรื่องบางเรื่องมันทำให้เกิดความผิดพลาดได้บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราอย่าไปชะล่าใจก็แล้วกันนะบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นเหมือนการที่สิ่งเล็กมักจะทำให้เกิดสิ่งใหญ่ๆได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ 80% นะโอกาสต่างๆมันมีมาดีเยอะเลยแหละแต่ก็อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตก็เพียงพอดังนั้นเป็นพลังใจให้ครับ